สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ้อกันคือเก่าอยู่ในช่องของบ่าวคำหล้าเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้กินหยังมื้อนี้ ซั่วข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ทันใส่น้ำมัน นี่ ข้าวปุ้นสดๆเลยนี่ นี่คือน้ำของมันเนาะ น่าจะใส่ชุดเลย นี่ บ่วงออก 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 กับผักหลายชนิดพี่น้องเอ้ย ผักแล้วมื้อนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ผักรวมกันเนาะ เอาก่อน เอาก่อนซั่นน่ะ สอบเอาก่อน อื้อหือ แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หลายอย่าง หลายอย่าง เติมน้ำนิดนึงเนาะ อื้อหือ แซ่บคักแล้วพี่น้องมื้อนี้ ยังอยู่นาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาลงมือเลยนี่ ถ่ายยัง อื้อหือ แซ่บอีหลี เก่าเหมือนเดิมเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นา อยากออกสีเผ็ดๆแหน่พี่น้องเอ้ย ว้าว เอาเลยมือเห็นไหม แซ่บบ่มื้อนี้ โอ้ กินยำบ่ได้ แซ่บบ่ คักเนาะ แบบนี้ บรรยากาศยามเพลพี่น้อง คุ้มดี อื้อหือ ไทเอิ้นหยังนี่พี่ บ่ ไทเอิ้นหยังน่ะ?
บ่จัก
ขนมจีนเนาะ โลหนึ่งกับน้ำแกงเนาะ ข้าวปุ้นโลหนึ่งกับน้ำแกงถุงหนึ่ง คักแล้วมัน โอ้ สามเทื่อตักยังบ่เข้าพี่น้อง อื้อหือ มือตรงนี้ อื้อหือ แซ่บเลยพี่น้อง น้ำที่จักหน่อย อื้อหือ คักเนาะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ เอ้า กะบ่หลายหาพี่น้องเอ้ย ก่อนสิปิดคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกะขอขอบใจทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งมาให้ในช่องของบ่าวคำหล้าเนาะ พ้อกันพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่